สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปชี้เรือใบต้องลุกขึ้นสู้พร้อมลุยศึกดาร์บี้แมตช์เป๊ปกัวเดียล่านะครับได้กล่าวถึงแผนการฟื้นตัวและเตรียมความพร้อมของทีมก่อนเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้นะครับโดยเน้นถึงการพัฒนาจากสิ่งที่ทำได้ดีและแก้ไขสิ่งที่ต้องปรับปรุงเพื่อก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้บอสเป๊ปได้กล่าวอย่างนี้ว่าเรามีวันหยุดและมีเวลาเตรียมตัวสำหรับเกมกับยูไนเต็ดต่อหน้าแฟนบอลของเราเราจะพยายามเน้นย้ำสิ่งดีๆที่เราทำได้และปรับปรุงสิ่งที่เราทำให้ดีกว่าเดิมนั่นแหละที่เราต้องทำเป๊ปยังเสริมว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวยังคงมุ่งมั่นแม้ผลการแข่งขันสะดุดไม่เป็นท่าตามเป้าห้องแต่งตัวของเรายังคงโอเคดีเมื่อเราชนะเราก็มีความสุขเมื่อเราแพ้เราก็ไม่แฮปปี้นั่นคือเรื่องปกติ และคุณต้องลุกขึ้นสู้ผมจะทำอะไรได้คุณรู้สึกเสียใจกับตัวเองหรือเปล่าเราต้องเดินหน้าต่อไปนี่นะครับบอสเป๊ปของเรานะครับได้บอกว่า ต้องกลับมาลุกขึ้นสู้นะครับเรือใบสีฟ้าต้องลุกขึ้นสู้นะครับ การแข่งขันเนี่ยมันอาจจะดูแย่นะครับแต่ว่าตอนนี้เราทำได้ดีแล้วเราจะเอาสิ่งที่ดีที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยไปสู้ในเกมดาร์บี้แมตช์นะครับและต้องก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้เอามาดูข่าวต่อมานะครับยังคงเป็นข่าวของเป๊ปกัวเดียล่านะครับเป๊ปรับเรือเสี่ยงตกรอบ ยู ซี แอล หากพลิกเข้ารอบได้จะไม่มีวันลืมช่วงเวลานี้ บอสเป๊ปนะครับยอมรับว่าตอนนี้นะครับแมนซิตี้ของเรานะครับอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าต้องต่อสู้เพื่อเลี่ยงการตกรอบนะครับหลังความพ่ายแพ้ล่าสุดนะครับที่แพ้ต่อยูเว่สองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าหากเราพลิกสถานการณ์เข้ารอบได้จะไม่มีวันลืมเวลาช่วงนี้นะครับบอสเป๊ปได้กล่าวอย่างนี้ว่านั่นคือเป้าหมายของเราเราต้องการหนึ่งแต้มในนัดนี้จากนั้นก็สามแต้มในเกมที่ไปเยือนปารีสเพื่อพยายามทำแต้มให้ได้แต่ว่าตอนนี้มันสะดุดเป้าหมายของเราที่วางไว้ในตอนแรกก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าแต่นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่เกมกับเบเยนูดแล้วในเกมกับเบเยนูดพวกเขาสร้างปัญหาให้กับเราหลังโดนนำ สามศูนย์ แต่เราก็โดนตีเสมอได้ใน สิบห้า นาทีสุดท้ายหากพวกเราพลิกสถานการณ์กลับมาได้เราจะไม่ลืมช่วงเวลาเหล่านี้เราจะซาบซึ้งกับสิ่งที่เราทำสำเร็จรวมไปถึงสิ่งที่เราจะทำในอนาคต นี่นะครับบอสเป๊ปของเราได้ออกมากล่าวนะครับบอกว่ายอมรับนะครับว่าแมนซิตี้ของเราเน่ะเสี่ยงตกรอบจริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแมนซิตี้ของเรานะครับ สามารถก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่นักเตะสตาฟโค้ชนะครับรวมถึงแฟนบอลนะครับจะจดจำช่วงเวลาเหล่านี้ไว้ได้แน่นอนอ่ามาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับเป็นข่าวจากกูรูคนดังอย่างเฟอร์ดินานด์นะครับ เฟอร์ดินานด์ชี้สภาพจิตใจเป็นต้นเหตุทำเรือรั่วเตือนผีระวังเป๊ปอาจใช้เกมนี้เป็นจุดเปลี่ยนลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับกูรูคนดังนะครับ ได้กล่าวนะครับบอกว่าสภาพจิตใจที่พังทลายเป็นปัญหาใหญ่ของแมนซิตี้ในตอนนี้จากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่นะครับหลังบุกพ่ายแพ้ให้กับยูเวนตุส สองศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ว่าเกมเจอกับยูไนเต็ดนะครับอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหากเรือใบสีฟ้าสามารถชนะได้เฟอร์ดินานด์นะครับได้กล่าวว่าสิ่งที่น่าพูดถึงอย่างหนึ่งจากการสัมภาษณ์นี่คือความรู้สึกเหมือนว่าทีมทีมนี้มีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจอยู่จากการเป็นทีมที่ประกอบด้วยผู้เล่นหากพวกเขาทำผิดพลาดพวกเขาจะลืมมันไปได้อย่างรวดเร็วนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป๊ปเคยทำพวกเขาทำผิดพลาดในตอนนี้และจะติดค้างอยู่กับผลงานนั้นต่อไปและนั่นคือตอนที่ความผิดพลาดเกิดขึ้นพวกเขาอาจกำลังคิดว่าจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้แต่ดูเหมือนว่าจะเกิดความสับสนว่าพวกเขาจะต้องตอบสนองอย่างไรต้องทำอย่างไรดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่การส่งมนุษย์ลงสนามโดยขาดความมั่นใจพวกเขาไม่คุ้นเคยกับมันนั่นคือส่วนที่ยากของเรื่องนี้อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านเฟอร์ดินานด์นะครับก็ได้มองว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาเนี่ยพาแมนซิตี้ของเรานะครับกลับมาเร็วกว่าที่ใครหลายๆคนนั้นคาดคิดเอาไว้โดยเฉพาะเมื่อศึกดาร์บี้กับแมนยูไนเต็ดนั้นรออยู่ในสุดสัปดาห์นี้อาจกลายเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีซึ่งเฟอร์ดินานด์ก็ได้กล่าวเรื่องนี้ว่าคุณไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จได้เท่าพวกเขาแล้วและก็ไม่สามารถพาทีมกลับมาสู่เส้นทางเช่นเดิมได้อีก แต่ว่าผมมองว่าเรื่องนั้นไม่ถูกต้องเท่าไหร่พวกเขาไม่สามารถหาเกมไหนที่ดีกว่าดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้ได้อีกแล้วแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ทันทีเลยแต่ว่าเกมนี้จะช่วยกระตุ้นทีมได้อย่างมากผมเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของปีศาจแดงก็จริงแต่เกมนี้ดูเหมือนว่าการต่อสู้ต่างฝ่ายก็ต่างขาดความมั่นใจ นี่นะครับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้บอกว่าเออตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าเป็นห่วงนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยแมนซิตี้ของเรานะครับแม้ว่าแพ้แต่ว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลานั้นก็สามารถจะดึงสติกลับมาแล้วก็กลับมาสู่เส้นทางเช่นเดิมได้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์นั้นแย่ไปกว่าที่ผ่านๆมานะครับและได้มองว่าเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าเป๊ปอาจจะใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีในการที่จะเอาชนะและพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรากลับมาสู่เส้นทางเดิมได้นะครับอ่านี่ก็เป็นข่าวสารที่แอดมินได้นำมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามกันใน อี พี นี้พี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับใน อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ